ที่นี่คือถิ่นของเผ่าอสูรสินะ บรรยากาศมันช่างวังเวงสมชื่อจริงๆ พระราชวังเฟิงตู ฝ่าบาทขุยเซียน เซียนของเผ่ามนุษย์จุติแล้ว สงครามกำลังจะอุบัติขึ้น ต่อไปพวกเราจะรับมือการโต้กลับของเผ่ามนุษย์อย่างไรดีเพคะ เผ่ามนุษย์อย่างนั้นหรือ เผ่ามนุษย์มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ข้าสงสารถึงนางแม่มดแล้ว รอแค่นางตอบกลับมา พวกเราจะมุ่งหน้าไปยังดินแดนมนุษย์ เพื่อสังหารเจ้าเซียนนั่นซะ ข้ารอวันนี้มานานเกินแล้ว ในที่สุดก็ถึงเวลาสักที แค่ราชันศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่3ไม่น่าล่ะ ถึงต้องร่วมมือกับนางแม่มดนั่น ถึงกล้าลงมือกับข้า จริงอย่างที่เขาว่ามีแต่พวกอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ชอบรวมกลุ่มกัน ใครกัน นั่นใครกัน วิชาซ่อนตัวน่ากลัวอะไรอย่างนี้ อยู่ใกล้ขนาดนี้ข้ายังสัมผัสกลิ่นอายไม่ได้เลย ข้าคือใครน่ะเหรือข้าก็เป็นเซียนเผ่ามนุษย์ยังไงล่ะ ที่เจ้าคิดจะร่วมมือกับนางแม่มดเพื่อจัดการยังไงล่ะ ยอดฝีมือเผ่ามนุษย์ในเมื่อมาแล้วจะหลบหลบซ่อนซ่อนไปทำไมกันล่ะ รอข้าตั้งค่ายกลกักสังหารเสร็จเมื่อไหร่ ถึงตอนนั้นต่อให้เจ้าโง่ยักษ์นี่รู้ตัวก็สายเกินไปแล้ว เจ้าคือขุยเซียนสินะกล้าเรียกตัวเองว่าเซียนเชียวหรือเพราะถูกพวกคนเถื่อนในโลกนี้ยกยอว่าเป็นเซียนนานไปหน่อยมั้ง เลยคิดว่าตัวเองเป็นเซียนขึ้นมาจริงๆหรือ ช่างไม่เจียมตัวและโอหังยิ่งนัก สหายเข้าใจผิดแล้ว ชื่อของข้าคือขุยเซียนอยู่แล้ว ไม่ได้มีเจตนาจะโอ้อวดแต่อย่างใด ไม่ต้องรอให้ข้าไปหาเสนอตัวมาถึงที่นี่เลยหรือ รอข้าเปิดค่ายกลในตำหนักเพื่อกักตัวมันเอาไว้ แล้วค่อยร่วมมือกับแม่นางแม่มดกำจัดมันให้สิ้นซาก ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองสินะ งั้นก็เป็นข้าที่เข้าใจผิดไปจริงๆ สหายไม่ปรากฏตัวออกมาพบกันละ เมื่อกี้ยังวางแผนร่วมมือกับคนอื่นมาฆ่าข้าอยู่เลย ตอนนี้กลับจะให้ข้าปรากฏตัวไปพบอย่างนั้นหรือ เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือหลอกง่ายขนาดนั้นเลยหรือ ไม่ใช่เลยสหายเข้าใจผิดแล้ว ในโลกนี้ไม่มีศัตรูที่ถาวร มีเพียงผลประโยชน์ที่ถาวรเท่านั้น เจ้ากับข้าถูกชะตากันยิ่งนัก จะให้ร่วมมือกันกำจัดนางแม่มดก็ไม่เลวเหมือนกัน ให้ตายสิ นอกจากจะโอหังแล้วยังโง่อีกด้วย ไม่รู้ว่าฝึกจนถึงราชันศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรกัน คำพูดของสหายช่างถูกใจข้ายิ่งนัก ขุยเซียนขอคารวะสหายไม่ทราบว่าสหายมีนามว่าอะไรหรือ ข้าเป็นคนสดใสร่าเริงมาตั้งแต่เด็ก ทุกคนก็เลยเรียกข้าว่าพ่อหนุ่มแดดใส พ่อหนุ่มแดดใสอย่างนั้นหรือ เป็นชื่อที่น่าสนใจดีนะ สหายแดดใสเจ้าช่างหยิ่งยโสและโง่เขลาสิ้นดี เจ้าคิดว่าที่ข้าคุยกับเจ้ามาทั้งหมดนี้เพื่อจะร่วมมือกับเจ้าจริงๆอย่างนั้นหรือ สหายเจ้าหลอกข้าหรือว่าที่นี่มีกับดักอย่างนั้นหรือ เจ้ามันไร้เดียงสาเกินไปแล้ว ในเมื่อที่นี่คือรังของข้า ข้าจะไม่วางกับดักได้อย่างไรกันล่ะ งั้นน้องคนนี้ก็ขอตัวก่อนละ เปิดค่ายกล เปิดค่ายกล ท่านขุยเซียน แม่สาวน้อย การต่อสู้ของลูกผู้ชาย เจ้าอย่าเข้ามายุ่งเลย ระวังตัวจะโดนลูกหลงเอานะ สหายเราถูกชะตากันยิ่งนัก ของขวัญชิ้นใหญ่ที่น้องคนนี้มอบให้กับท่าน ท่านพอใจหรือไม่ พวกเจ้าไร้เทียมทานในโลกนี้มานานเกินไป จนลืมไปแล้วละมั้งว่าต้องรับมือกับศัตรูที่แข็งแกร่งในระดับเดียวกันอย่างไร แต่ว่าข้อเสนอของเจ้าก็น่าสนใจดี ตอนนี้ยังไม่ควรฆ่าเจ้า ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนเจ้าให้มาเป็นพวกของข้า แบบนี้นอกจากจะปิดบังอีก3คนได้แล้ว ยังจะได้ลูกน้องมาฟรีๆอีกคน เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวเลยละ เจ้าจะทำสิ่งใด หลายชั่วยามต่อมา นายท่านขอรับ เกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมท่านขุยเซียนถึงได้น้อมนอบต่อมนุษย์ผู้นี้ถึงเพียงนั้น แถมยังเรียกเขาว่านายท่านอีกด้วย ขุยเซียนเจ้าพอจะมีวิธีล่อนางแม่มดมาที่เมืองเฟิงตู่ได้หรือไม่ นายท่านนางแม่มดเป็นคนรอบคอบ ตั้งแต่ที่นางเป็นพันธมิตรกับข้าเมื่อ50ปีก่อน ก็ไม่เคยย่างเท้าเข้ามาในเมืองเฟิงตู่อีกเลย แน่นอนว่าข้าน้อยเองก็ไม่ได้ไปเมืองลอยฟ้าของนางเช่นกัน ต่างฝ่ายต่างระวังตัวกันอยู่แล้ว งั้นเจ้าก็ทำแบบนี้ต่อไป ของดีนี่ รอข้าค่อยกลับไปค่อยศึกษาก็แล้วกัน ชิ้นส่วนศิลาที่เหลือต้องรีบหามาให้ได้2วันต่อมา พวกผู้ชายนี่มันไม่มีดีสักคนเลยจริงๆ แม่มดข้ายังไม่ได้มาสายไปใช่ไหม เจ้าควรจะรอข้าอยู่ที่นี่นานแล้ว พวกผู้ชายไม่เคยตรงต่อเวลาแบบนี้กันทั้งนั้น เพราะแบบนี้ข้าถึงได้เกลียดผู้ชายยังไงล่ะ ไม่ได้เจอกันไม่กี่ปี เจ้าดูอัปลักษณ์กว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนอีกนะ ข้าว่าเจ้าเอาผ้าดำมาคลุมหน้าไว้เถอะนะ จะได้ไม่ไปทำให้คนอื่นตกใจ พอเถอะนะ ขี้เกียจจะเถียงกับเจ้าแล้ว พวกเราควรไปเมืองหลี่เพื่อพบกับราชันศักดิ์สิทธิ์เผ่ามนุษย์ได้แล้ว พ่อหนุ่มพวกเรามาเพื่อฆ่าเจ้านะ ทำไมเจ้าไม่กลัวเลยล่ะ ข่าวเนียนซะจริงๆ ถ้าต้องตายแบบนี้น่าเสียดายแย่ หรือว่านี่เจ้าไม่รู้จักพวกเราอย่างนั้นเหรอ เจ้าคือนางแม่มด ส่วนคนข้างหลังคือเจ้าคุยเซียน ในเมื่อรู้จักพวกเราแล้วอย่างไร ถึงยังสงบนิ่งได้ถึงเพียงนี้ ถ้าข้ารู้จักพวกเจ้าแล้วมันยังไงต่อล่ะ ที่จริงข้าก็อยากจะเล่นละครไปกับเจ้าอยู่หรอกนะ แต่น่าเสียดาย พอดีข้าไม่ชอบพูดจาไร้สาระ เพราะงั้นก็คงต้องเชิญเจ้าไปตายซะ หน้าขันสิ้นดี ดูท่าเจ้ายังไม่เข้าใจสถานการณ์สินะ ลาก่อนนะ แม่มด ขุยเซียนพวกเจ้าสองคนร่วมมือกันตั้งแต่เมื่อไหร่กันและยังอายสิ้นดี ก็เพราะว่าปากเจ้ามันเน่านักนะสิข้าอยากจะจัดการเจ้าตั้งนานแล้ว ต่อสู้ไม่ได้แล้วข้าต้องหนีจากที่นี่ไม่อย่างนั้นข้าได้ตายแน่ อะไรวะนั่นโดนควักหัวใจแล้วยังไม่ตายอีกหรือ ตายกันให้หมดซะเถอะนะ นางแม่มดนี่คิดจะลากพวกเราไปตายด้วยอย่างนั้นหรือ ต่อให้ไม่ถึงตายแต่ถ้าบาดเจ็บก็ไม่ดีเหมือนกันนะ พลังขนาดนี้ต้องเป็นตัวตนที่อยู่เหนือกว่าราชันศักดิ์สิทธิ์แน่ ท่านเซียนซูชิวต้องชนะให้ได้นะ นายท่านขอรับข้าน้อยทำภารกิจสำเร็จจัดการนางแม่มดได้เรียบร้อยแล้วขอรับ เจ้าทำได้ดีมากจริงๆ นายท่านอย่างนั้นหรือ ข่าวเนียนซะจริงๆ ถ้าต้องตายแบบนี้น่าเสียดายแย่ คุยเซียนทำไมเจ้าถึงเรียกมนุษย์ผู้นี้ว่านายท่านกัน แล้วอีกอย่างพลังของเจ้าทำไมถึงก้าวหน้าขึ้นมากระทันหันขนาดนี้ ได้อาบแสงบารมีของนายท่านพลังของข้าย่อมต้องก้าวหน้าเป็นเรื่องธรรมดา เอาละอย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย เริ่มได้เลย นี่มันอะไรกัน ไม่ข้าไม่เอา นี่มันตัวอะไรกันแน่ อย่าเข้ามา ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว จะทำให้เจ้ารู้สึกดีเองนะ นายท่านข้ากำลังจะทะลวงเข้าสู่ราชันศักดิ์สิทธิ์ขั้นสี่แล้ว นายท่านข้ากำลังจะทะลวงขั้นอีกแล้ว ขอบคุณนายท่านที่มอบชีวิตใหม่ให้กับข้า เจ้าลุกขึ้นเถอะนะ นายท่านข้าน้อยขอตัวกลับเมืองเฟิงตู่ปิดด่านก่อนเพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัย อีก3 วันเจ้าต้องตามข้าไปยังทวีปชิงหยวนเพื่อกลืนกินจักรพรรดิอสูร พระราชวังแห่งอาณาจักรลี ซ่อนนางแม่มดไว้ในถ้ำชั่วคราวก่อน 1 คือสะดวกต่อการใช้การหายตัวของนางเพื่อล่อจักรพรรดิอสูรออกมา 2 คือสะดวกต่อการ ท่านซูชิวไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย บนอาภรณ์ก็ไม่มีฝุ่นเกาะ หรือว่าเมื่อครู่นี้พวกเราจะสัมผัสผิดไป ท่านซูชิวไม่ได้ต่อสู้กับใครเลยอย่างนั้นหรือ ข้าจัดการนางแม่มดไปแล้ว ยินดีกับท่านซูชิวด้วย ขอแสดงความยินดีกับท่านซูชิว ข้าจะให้คนไปประกาศข่าวดีนี้ เชื่อว่าคนทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์จะต้องฮึกเหิมอย่างแน่นอน พวกเจ้ากลับไปก่อนเถอะข้าต้องการปิดด่าน เจ้าค่ะ ท่านซูชิว เรือนพักของซูชิว ได้ศิลาดำมา3 แผ่นแล้ว ยังไม่รู้เลยว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้าง ข้อมูลสแกนเสร็จสิ้นข้อมูลไอเทมมีดังนี้ ชื่อไอเทมประตูมิติไม่สมบูรณ์ ประเภทไอเทมวิเศษวาร์ปคุณสมบัติ 1. ผู้รวบรวมเต๋าสะสมชิ้นส่วนประตูมิติครบ 5 ชิ้น มีโอกาสได้รับบ่อกเกิดแห่งเต๋า 2. อยากไปไหนก็ได้ หมายเหตุประตูมิติอยู่ในสถานะเสียหาย ไม่สามารถวาร์ปออกนอกเขตได้ อยากไปไหนก็ได้อย่างนั้นเลยฟังดูยิ่งใหญ่ไม่เบาเลยนี่ งั้นก็ลองที่สถานที่ที่มีค่ายกลแข็งแกร่งที่สุดในวังหลีก่อนก็แล้วกัน ห้องของฉินกุยลี ที่นี่คือห้องของฉินกุยลีอย่างนั้นหรือ ก็จริงห้องของนางน่าจะเป็นที่ค่ายกลแข็งแกร่งที่สุดในวังหลีแล้วล่ะ ท่านเข้ามาได้อย่างไร ตราบใดที่ข้าไม่เขิน คนที่เขินก็คือคนอื่น เจ้าจะอาบน้ำกลางวันแสกๆไปทำไมกันฟะ เป็นถึงผู้บำเพ็ญเซียนยังต้องอาบน้ำอีกหรือ จู่ๆท่านก็โผล่มาในห้องของข้าไม่คิดจะอธิบายไม่ว่า แต่ยังจะมาย้อนถามข้าว่าอาบน้ำตอนกลางวันไปทำไม จะอาบน้ำเมื่อไหร่มันก็เป็นสิทธิ์ของข้าไม่ใช่หรอกหรือ ต่อให้ท่านจะเป็นท่านซูชิวก็จะมาทำตัวไร้เหตุผลแบบนี้ไม่ได้นะ เจ้าทำธุระไปก่อนเถอะข้ายังมีเรื่องต้องทำ คือว่าท่านซูชิวนั่นคือประตูไปห้องโถงด้านใน ถ้าท่านจะออกไปต้องไปทางนั้น ท่านซูชิวเหตุใดถึงเข้ามาในห้องของข้ากระทันหันแบบนี้ หรือว่าเขาตั้งใจจะ ถ้าท่านซูชิวตั้งใจจริงๆ แล้วข้าจะทำอย่างไรดี จะยอมหรือไม่ยอมดีนะ เมื่อกี้ข้าควรจะลุกกว่านี้หน่อยหรือเปล่านะ1 วันต่อมา ทวีปชิงคุย จักรพรรดิอสูรหลิงขวาง คุยเซียนเจ้าทะลวงถึงราชันศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่4แล้ว หน้ามิติยินดียิ่งนัก แค่โชคช่วยนะหลิงควาง เจ้ามาที่ทวีปชิงคุยของข้ามีธุระอะไรหรือ เจ้ากับนางแม่มดเป็นพันธมิตรกัน นางเกิดเรื่องขึ้นเจ้าจะไม่รู้เชียวหรือ เรื่องนี้ลือกันไปทั่วข้าย่อมต้องเคยได้ยินมาบ้าง นางไปทวีปมนุษย์ไม่ได้ชวนเจ้าไปด้วยหรอกหรือ นางแม่มดมาหาข้าอยู่ แต่ตอนนั้นข้ากำลังอยู่ในช่วงสำคัญของการทะลวงขั้นออกไปไหนไม่ได้เลย เจ้าอุตส่าห์เดินทางมาไกลคงไม่ได้มาเพื่อเรื่องนี้อย่างเดียวสินะ เทพดารานาง วิถีลบอสูรหมัดจักรพรรดิอสูร จักรพรรดิอสูรเจ้ามันเจ้าเล่ห์จริงๆ อย่าตื่นเต้นไปสิ ข้าแค่อยากทดสอบพลังของเจ้าในตอนนี้ ทดสอบอย่างนั้นหรือ เชื่อก็โง่แล้ว นายท่านจักรพรรดิอสูรลอบโจมตีข้าก่อนแล้ว จักรพรรดิอสูรเห็นพลังของเจ้าในตอนนี้แล้วยังกล้าลงมือ เจ้าคิดว่าเขาไปเอาความกล้ามาจากที่ใดกัน ท่านหมายความว่าเขาอาจจะไปเป็นพันธมิตรกับเทพดาราแล้วอย่างนั้นหรือ